ในที่สุดก็ได้กินสักทีนะคะ Hot Pot Man คือตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะสั่งมาดีไหม เพราะว่าค่าส่งแพงมากทุกคน ค่าส่งก็คือหลักร้อยกว่าบาทนะคะ ก็แต่ว่าวันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะมาลองกินกันค่ะว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราสั่งแบบขนมมา 3 ชิ้น อันนี้อยากกินมาก โอ้ อันนี้ที่เขาเป็นดราม่ากันอยู่นะ เรื่องไม้จิ้มฟัน โอ้ my gosh แกใหญ่มาก มันจะมีน้ำจิ้มถั่ว อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มถั่วแล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่านะคะ เรากดมาเป็นแบบ2รสนี้ ตื่นเต้นมาก อยากกินมานานมาก แล้วก็เขาบอกว่าที่ร้านมันคิวยาวนะคะ ก็คงต้องสั่ง delivery มาแบบนี้แหละ ดูดิ มันใหญ่มาก โอ้ เขาบอกว่าไม้จิ้มฟันมีไว้ ก็คือเอาไว้ทำอย่างนี้นะทุกคน ไม้จิ้มฟันเอาไว้ทำแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้แบบง่ายต่อการเปิด นี่แบบนี้ โอ้ยง่ายจริง เขาคิดมาให้แล้วเนาะ เป็นน้ำจิ้มถั่วของทางร้าน แม่ <coughs> ผ้าขี้ริ้ว ชุบ แบบนี้เลย โอเค ฉันเสียค่าส่ง100กว่าบาท แล้วฉันได้สิ่งนี้มันก็ ถือว่าคุ้มนะ ชุบ ชอบน้ำจิ้มอันนี้มากเลยอะ คือมันเป็นแบบรสที่ไม่เคยกินอะ น้ำจิ้มหม่าล่า จิ้มน้ำจิ้ม ความในใจคือฉันอยากให้เขามาเปิดใกล้บ้านฉัน ขอมากไปไหมอะ นี่ น้ำจิ้มถั่ว อู้ เข้าใจเรื่องแล้วทุกคนว่าทำไมเขาถึงคิวยาว มันอร่อยจริงทุกคนไปลองค่ะ